สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ครับคลิปนี้ครับเป็นคลิปเช็คพลังงานดวงรายเดือนนะครับของชาวราศีกันย์ครับก็ลองมาดูกันนะครับว่า ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับทิศทางพลังงานนะครับสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาหรือสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนคุณนะครับมีอะไรก็ลองมาดูกันใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับ ชาวราศีกันย์ครับธีมพลังงานครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ มี Five of Fire ครับหรือ 5 ไม้เท้า Competing Goal Bothersome Detail แล้วก็ Conflict with Order ครับมันอาจจะเป็นในลักษณะของการทำงานนะครับหรือ มันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นมามันมีการแข่งขันเกิดขึ้นมามันมีเรื่องราวอะครับ ที่จะต้อง challenge ที่จะต้องท้าทายนะครับหรือในไพ่ใบนี้คือคุณอาจจะต้องแข่งขันมีการแข่งขันเกิดขึ้นมานะครับ ในเรื่องงาน The Lover ครับ Archangel Raphael ครับ Ultimate Relationship Carefully Weigh Your Decision Good Health ครับ The Lover นะครับมันเป็นได้ทั้งในเรื่องราวของ ในเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวราศีกันย์นะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเดือนที่ คุณให้ความสนใจครับกับ สิ่งที่คุณปรารถนาคุณให้ความสนใจกับสิ่งที่ คุณทำไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นในความรักในความสัมพันธ์ก็ตาม มันมีคำว่า good health ขึ้นมานั่นแสดงว่า มันอาจจะถึงเวลาสำหรับบางคนที่ไม่ได้สนใจสุขภาพร่างกายของตัวเองเลยถึงเวลาที่ต้องหันกลับมาสนใจดูแลร่างกายของตัวเองนะครับหรือ The Lover มันเป็นได้ทั้ง การเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ทำให้คุณได้ไปพบเจอกับสิ่งที่ใช่มากขึ้น คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่จบความสัมพันธ์ลงคุณอาจจะเจอคนที่ดีกว่าหรือมีความสัมพันธ์กับตัวเองนะครับที่ดีมากขึ้นมันเป็นในลักษณะของการ self love ในตัวเองก็ได้นะครับ แล้วก็มีนะครับ Ego ครับหมายเลข15 A false sense of entrapment being overly focused on material thing negative or fear-based thoughts ครับ Ego นะครับมันคือความกลัว มันคือด้านอัตตาของเราทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นเหมือนในพลังงานของไพ่อะ ทำไมมันมี5ไม้เท้าขึ้นมานะครับมันก็อาจจะเป็นอีโก้ของเราที่ทำงาน แล้วเราไปเขาเรียกว่าเรามีอัตตาเรามีตัวตนนะครับซึ่งในการพัฒนาตัวเองนะครับ มันคือการที่เราลดอัตตาของเราลงลดอีโก้ของเราลงให้เราเป็นคนอ่อมน้อมถ่อมตนมากขึ้นโอเคถึงคุณจะมี ตำแหน่ง คุณจะมั่งคั่งร่ำรวย หรือคุณจะเป็นใครก็ตามนะครับ แต่ถ้าตราบใดคุณยังมีอีโก้อยู่จิตวิญญาณของคุณนะครับ มันจะไม่ได้เป็นจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์นะครับ ดังนั้นอีโก้มันก็มีด้านที่ดีที่ทำให้เรารู้ตัวนะครับ ว่าเฮ้ยเราต้องปรับปรุงเราต้องพัฒนาตรงไหน มันเป็นเหมือนพลังงานนะครับ ที่คุณอาจจะต้อง ให้ความสนใจครับ กับ การไม่ยึดติดหรือการปล่อยวางบางอย่าง แล้วก็ใช้ในเรื่องราวของความเชื่อใจความไว้วางใจ คือ อีโก้มันคือสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราต้องการใช่ไหมครับ มันมีบางสิ่งที่คุณปรารถนาที่คุณต้องการ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้มันมา คุณทุกข์ใจกับมัน คุณคาดหวังกับมัน คุณกังวลกับมัน แล้วมันทำให้คุณเป็นทุกข์อ่ะ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่อีโก้มันทำงาน และมันก็ทำให้คุณเชื่อว่าคุณจะมาได้สิ่งนั้น แต่เมื่อคุณกลับกลายเป็นพลังงานของความรักครับ The Lover อ่ะ เป็นพลังงานของความเชื่อใจในตัวเองในสิ่งที่คุณทำ ความทุ่มเทความพยายามต่างๆ ที่คุณทำในงานของคุณนะครับ มันก็จะทำให้คุณ เขาเรียกว่าสำเร็จผลก็ได้ครับ ชาวราศีกันย์ดังนั้นสำหรับผมอ่ะ เมื่อวานผมบังเอิญไปเจอคลิปหนึ่ง เขาพูดถึงเรื่องความสม่ำเสมอนะครับ มียูทูบเบอร์คนหนึ่งเนาะเป็นชาวต่างชาติ เขาทำช่องมาแบบ 10 ปีนะครับ 10 ปีนะครับ คุณคิดดูว่า 10 ปีทำช่อง YouTube อ่ะ มันก็มีช่วงที่จังหวะเขาตะกุกตะกักโน่นนี่นั่น แต่เขาก็ไม่ทิ้งอ่ะ เขาก็ทำมันจนเขาแบบ ประสบความสำเร็จ มียอดวิวมากขึ้น มีรายได้มากขึ้น ดังนั้นสำหรับผม ผมก็เลยรู้สึกว่า ไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ในธุรกิจในงานหรือในอะไรก็ตามของคุณอะถ้าคุณทำมันด้วยความสม่ำเสมอ คุณไม่ทิ้งมันก่อนระหว่างทาง แล้วคุณแข่งขันกับตัวเองว่าจะต้องทำอย่างไรให้ งานของคุณธุรกิจของคุณนะครับ หรือสิ่งที่คุณทำนั้น มันดีขึ้น วันหนึ่งในจังหวะเวลาที่มันผลิดอกออกผลครับ คุณก็จะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างเอง แต่ในระหว่างทางที่ต้นไม้อะครับ หรือสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ย คุณไปเร่งกระบวนการของมันอะมันอาจจะไม่ได้เจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์ก็ได้ เหมือนคุณ ปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณรีบอะที่จะเอามันไปขายอะใช่ไหมครับ ปลูกอะไรดี ปลูกเมล็ดพันธุ์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันยังไม่ได้เจริญเติบโตแล้วคุณบังเอิญไป ขุดมันขึ้นมาเพื่อดูเมล็ดอะครับ ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะเกิด เมื่อไหร่มันจะโต เมื่อไหร่เราจะขายมันได้ เห็นไหมครับ เมื่อคุณไปเร่งกระบวนการอะ มันก็ทำให้ ต้นไม้นั้นตายก็ได้เหมือนกันนะครับ ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ บางทีอ่ะมันอาจจะยังไม่ได้เป็นจังหวะของคุณก็ได้ แต่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่บอกว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จ บางทีสิ่งที่คุณทำอยู่นะครับ ตอนนี้มันอาจจะเป็น สิ่งที่ในอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้าของคุณอ่ะ มันอาจจะสร้าง รายได้สร้างยอดขายอะไรต่างๆ ให้คุณก็ได้ครับ ดังนั้นเนี่ยความกลัวบางอย่างในตัวคุณ ความไม่เชื่อใจความไม่มั่นใจในสิ่งที่คุณทำอยู่ หรือการยึดติดกับโลกทางวัตถุ ยึดติดแบบ ที่มันเป็นความกลัว อยากได้อยากมีอะครับมากจนเกินไปจนคุณไม่สามารถปล่อยวางได้เนี่ยมันก็อาจจะทำร้ายคุณก็ได้นะครับดังนั้นในเดือนพฤศจิกายนผมรู้สึกว่ามันคือเดือนที่คุณต้องมีพลังงานของความรักให้ตัวเองมากขึ้นเนี่ยครับ Ace of Cups ครับ สิ่งดีๆครับมันกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะครับคุณไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับใครคุณไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับใครผมรู้สึกว่านะครับ Ace of Cups มันคือคุณจะได้เจอสถานที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจคุณมีความสุขคุณ fulfill กับมันมันอาจจะเป็นงานมันอาจ จะเป็นผู้คนมันอาจจะเป็นสภาพแวดล้อมมันอาจจะเป็น เจ้านายใหม่เพื่อนใหม่งานใหม่คนรักใหม่สำหรับบางคนก็ได้ครับหรือเพราะว่ามันมีคำว่าการตัดสินใจ ดังนั้นการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างขอให้คุณตัดสินใจโดยการ เชื่อใจ แล้วก็ตัดสินใจอย่างรู้ตัวทั่วพร้อมครับไม่อยากให้คุณตัดสินใจเลือกโดยความรู้สึกที่แบบ ฉันเบื่องานนี้ละฉันเบื่อเจ้านายฉันเบื่อเพื่อนฉันจะลาออกละไม่อยากให้มีอารมณ์แบบนี้ครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ ผิดพลาดก็ได้แต่เมื่อคุณ ใจเย็นลงเมื่อคุณไม่ได้มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อคุณตั้งคำถามกับตัวเองว่าชัดเจนว่าเฮ้ยโอเคเราอาจจะไม่เหมาะกับงานนี้ งานนี้อาจจะไม่ใช่คุณวางแผน คุณมีแผนว่าคุณจะไปทำอะไร คุณ รับผิดชอบชีวิตตัวคุณแบบ 100% ได้ เมื่อนั้นน่ะถ้าคุณอยากจะตัดสินใจลาออก คุณก็ตัดสินใจได้นะครับแต่การตัดสินใจลาออกมันไม่ได้ confirm ว่าชีวิตของคุณน่ะจะไม่เจอปัญหา ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อคุณออกมาเป็นเจ้านายของตัวเองทำอะไรของตัวเองมันก็จะมีปัญหาในรูปแบบอื่นเข้ามาที่คุณอาจจะต้องแก้ไขนั่นเองนะครับแต่ผมเชื่อว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้มันอาจจะมีสิ่งดีๆมันอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับดีๆเนี่ยเข้ามาหาคุณก็ได้บางคนเป็นความรักใหม่ความโรแมนติกครับที่อาจจะเข้ามาชาว ราศีกันย์ เนี่ยครับ Five of Pentacles Five of Pentacles เนี่ยพูดถึงเรื่องราวของความกลัวได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอีโก้เนี่ยมันขึ้นมาอีโก้มันคือความกลัวนะครับคือข้อจำกัดของเราอะที่เรามีต่อตัวเองผมยกตัวอย่างข้อจำกัดเลยที่ผมเห็นชัดเจนมากๆตอนไปเรียนดำน้ำ ผมดำได้แรกใช่ไหมครับก็คือไปเรียนเรื่องการแก้ไขสถานการณ์น้ำเข้าหน้ากาก regulator หลุดหรือไอ้ที่เขาใช้หายใจหลุดออกจากปากจะต้องทำยังไงโอเคผมก็ไปทำได้ ครูก็บอกแกทำได้หมดแล้วนะแต่ทำไมยังกลัวอยู่ คุณเชื่อไหมครับมันเป็นความเชื่อฝังใจว่า กลัวจมน้ำแล้วก็ณตอนนั้นที่เรียนผมรู้สึกว่า มันมีความคิดที่ขึ้นมาจำกัดว่าเราทำไม่ได้พอผมดำลงไปปุ๊บผมจะขึ้นมาอย่างเดียวเลย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เราสร้างเงื่อนไขเราสร้างข้อจำกัดขึ้นมาให้กับตัวเราเมื่อเราสร้างเงื่อนไขผมสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองว่าเราทำไม่ได้เพราะว่าเรากลัวเรากลัวน้ำเข้าหน้ากากเรากลัวน้ำเข้าปากเรากลัวน้ำเข้าจมูกทั้งที่รู้วิธีหมดแล้วนะว่าจะต้องทำยังไงเมื่อเกิดสถานการณ์นั้นแต่ ความเชื่อผมอะมันเชื่อว่าเฮ้ยกลัวจมน้ำกลัวไปละ เนี่ยครับมันเหมือนเนี่ย มันก็เลยทำให้บางครั้ง ในเดือนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนชาวราศีกันย์ มันคือเดือนที่คุณควรพาตัวเองออกไปไม่ควรจมอยู่กับ ไม่ควรปิดกั้นตัวเองอะ ไม่รู้ว่าคุณจะพาตัวเองออกไปเจออะไรนะแต่ไม่ควรปิดกั้นตัวเองอีกอย่างหนึ่งถ้าใครมีปัญหาในเรื่องราวของหนี้สินในเรื่องราวของเงินหรือถ้าคุณมีความกังวลในเรื่องราวของเงินนะครับเงินไม่พอใช้หรืออะไรต่างๆอยากให้คุณรู้ว่ามันเกิดจากการบริหารจัดการของเราเองนะครับแล้วก็เราอาจจะใช้เงินเกินตัวเราอาจจะสร้างหนี้เองหรือคุณอาจจะถูกโกงนะครับด้วยการไว้ใจอะไรต่างๆแต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วสิ่งที่คุณทำได้เลยคุณจะหา ช่องทางไหนที่ทำให้คุณมีรายได้มากขึ้นนะครับหรือจะหาวิธีไหนที่ทำให้คุณมีความสบายใจในเรื่องราวของเงินดังนั้นในเรื่องราวของเงินนะครับ Five of Pentacles มันเป็นในพลังงานของความรู้สึกกลัวความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกเศร้าต่างๆมันก็คืออีโก้นั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่ทำได้ใน Five of Pentacles เลยครับคือสำหรับผมนะถ้าคุณหาช่องทางสร้างรายได้ยังไม่ได้มาปรับที่ความรู้สึกมาปรับที่ ความคิดของคุณก่อนว่ามันจะดีขึ้นทุกวันนี้เวลาที่ผมใช้เงินผมจะขอบคุณเงินอย่างเดียวเลยขอบคุณเงินไปก่อนเงินได้ทำหน้าที่ของเงินอย่างแบบเต็มที่และมีประสิทธิภาพแล้วครับ จะไม่พยายามไปคิดถึงหนี้ด้วยครับแล้วก็มี Ten of Wands ครับ เนี่ยครับ Five of Cups ครับ เหมือน energy ของชาวราศีกันย์ครับ คุณจมอยู่กับความทุกข์ครับความคิดความกังวลนะครับแล้วก็ strength strength เนี่ยมันคือความอ่อนโยนมันคือความแข็งแกร่งมันคือจิตวิญญาณของคุณที่แข็งแกร่ง ดังนั้นในเดือนกันยายนไม่ใช่เดือนกันยา เดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบเหนื่อยมันก็จะเหนื่อยอะ แต่เมื่อคุณใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยมรู้คุณค่ามีคุณค่าใช้ชีวิตแบบตื่นเช้ามาฉันรู้สึกดีกับชีวิตตื่นเช้ามาฉันแบบ โชคดีจังเลยนะครับที่มีชีวิตอยู่อะไรแบบเนี้ย คุณจะเห็นครับว่าคุณไม่จำเป็นต้องดิ้นรนทำอะไรมากมาย ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบ มีความสุขในปัจจุบันนะแต่เหมือนคุณบางคนไม่ได้มีความสุขในปัจจุบันคุณยังยึดติดในอดีตหรือพาตัวเองไปอยู่ในอนาคตมากจนเกินไปบางครั้งการ manifestation คุณ manifest ไปแล้วใช่ไหมครับคุณขอไปแล้วอ่ะคุณขออะไรไปแล้วอ่ะสิ่งที่คุณต้องทำเลยคือ การเชื่อแล้วก็ปล่อยวางผลลัพธ์ไม่ต้องไป กังวลว่ามันจะได้หรือไม่ได้ ไม่ต้องไปเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่อะไรตอนไหน เพราะว่ามันจะทำให้คุณไม่ได้อยู่ในปัจจุบันขณะ และทำให้คุณไม่ได้เห็นถึงพลังงาน ปัจจุบันขณะของคุณนะครับ นะครับ Two of Cups ดูเป็นพลังงานของความรักเข้ามานะ มันเป็นได้ทั้งพลังงานของความรักที่เฮ้ยคุณใช้ความรักนำทาง คุณใช้ความเชื่อใจนำทาง คุณใช้ intuition ของตัวคุณหรือสัญชาตญาณของคุณเนี่ยนำทาง เนี่ยมี Nine of Swords อีกนะครับ Nine of Swords เนี่ยคือความกังวลละคือความคิดมากละในเรื่องราวต่างๆ หรือกดดันตัวเองมากจนเกินไปนะครับเมื่อคุณกำลังกดดันตัวเองมากจนเกินไปในเรื่องราวอะไรก็ตามชาวราศีกันย์ครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เหมือนพลังงานของไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกครับนำพลังงานของความรักเข้ามา เชื่อใจในพลังงานของพระเจ้าที่อยู่ในตัวคุณครับ จงแข็งแกร่งจงอดทนครับ ต่อทุกๆสถานการณ์ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามา ปัญหาทางการเงินนะครับ มันคือการดึงดูด ทุกวันนี้คุณใช้การดึงดูดอยู่จากความคิดของคุณเนี่ย Five of Cups ก็คือพลังงานของการดึงดูดเหมือนกันความรู้สึก ที่เป็นทุกข์ก็จะดึงดูดความทุกข์ คุณทุกข์ คุณคิดมากเรื่องเงิน คุณคิดแต่มีเงินออกไปมีแต่รายจ่าย คุณเชื่อไหมครับ มันก็จะมีแต่รายจ่าย เพราะว่าสิ่งที่คุณโฟกัสอ่ะมันจะขยาย คุณโฟกัสที่ความเครียด คุณโฟกัสที่ การที่จะต้องเอาชนะ ใครบางอย่าง สิ่งนั้นมันก็จะทำให้ มันขยายแล้วทำให้คุณทุกข์ แต่เมื่อใดที่คุณเปลี่ยนมันเป็นพลังงานของความรักครับ The Lover คุณก็จะดึงดูดกับโอกาสที่ดี ความรักที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดี หรือการเงินที่ flow มากขึ้นนะครับ ชีวิตของคุณจะ flow ก็ต่อเมื่อความคิดของคุณ flow หรือ เป็น positive energy นั่นเองนะครับ ในลักษณะประมาณนี้ ดังนั้นในเดือนพฤศจิกายนครับสำหรับชาวราศีกันย์ คุณก็ยังต้องทำงานต่อไปเนาะเราก็ต้องทำงานต่อไป ผมทำคลิปเนี่ยไม่ใช่ผมไม่เหนื่อยนะครับ ผมไม่ท้ออะไรต่างๆ มันก็มีแต่อยู่ที่เราจะจัดการ กับ สิ่งที่เราคิดกับความรู้สึกของเราให้อย่างไรให้เราสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ จริงๆ ชาวราศีกันย์ที่คุณมาเจอคลิปนี้เนี่ย คุณกำลังดึงดูดนะ ผมเชื่อว่าคุณกำลังดึงดูดกับ สิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม คุณบางคนอาจจะไม่ได้ คุณกำลังพาตัวเองก้าวข้ามผ่านช่วงยากลำบากของชีวิตไปได้ครับ ดังนั้นมันมีบ้างแหละที่ความคิดของคุณอาจจะหวนมาทุกข์ท้อเหนื่อยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเมื่อคุณชัดเจนในตัวเอง เมื่อคุณชัดเจนในเป้าหมายคุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำคุณบ้าง ในเรื่องของงานก็คือยังต้องมีหน้าที่ความรับผิดชอบยังต้องแบบ อะไรหลายๆอย่างต้องทำคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณมีภาระโน่นนี่นั่นแต่ไม่อยากให้คุณคิดในด้านนั้นอยากให้คุณคิดแค่ว่า พยายามคิดในด้านที่ดีให้ได้หรือมองในด้านที่ดีให้ได้มันจะส่งผลดีต่อตัวคุณมากกว่าถึงแม้ว่าสถานการณ์นั้นมันจะยากแต่ผมเชื่อว่ามันจะมีช่องทางให้คุณคิดในด้านที่ดีนะครับ DY สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีกันย์ครับ The Loving Man เนี่ยมันเป็นพลังงานของความรักไม่รู้เนาะว่ามันจะมีบุคคลเข้ามาหรือตอนนี้คุณกำลังตกหลุมรักใครอยู่ก็ได้หรือมันเป็นพลังงานของจะมีความรัก คนเข้ามาจีบคนเข้ามาชอบมันอาจจะเป็นได้ทั้งในเรื่องของชอบคุณในเรื่องของงานนะครับชอบคุณในเรื่องของ บุคลิกภาพนะครับเสน่ห์ในตัวคุณความใจดีในตัวคุณนะครับหรือเป็นในเรื่องราวของคุณอาจจะพาตัวเองไปอยู่บนเส้นทางที่คุณมีความสุขมากขึ้นก็ได้หรือตอนนี้คุณกำลังอยู่บนเส้นทางหรือ life path ของคุณนะครับซึ่งเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางของการเติบโตทางจิตวิญญาณนะครับเพราะว่าอีโก้มาเนี่ยนั่นแสดงว่าคุณจะต้องลอกคราบครับอีโก้ลอกคราบจิตวิญญาณของตัวคุณจากความกลัวให้เป็นพลังงานของความรักแล้วในตลอดเส้นทางของคุณคุณก็จะพบเจอกับ สิ่งดีๆหรือในเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่เนี่ยมันมีสิ่งที่ไม่ดีแต่คุณรู้ว่าคุณจะต้องจัดการกับความรู้สึกของตัวคุณอย่างไรนะครับ เนี่ยครับ back and forth นะครับ จะเอายังไงดีมันมีการตัดสินใจนะครับจะไปหน้าจะเดินถอยหลังหรือจะอยู่ที่เดิมนะครับดังนั้นเนี่ยมันมีการตัดสินใจเกิดขึ้นมาละผมจะบอกว่าให้ใช้ชีวิตเหมือนวันสุดท้ายอ่ะ คุณเชื่อไหมครับแบบเนี่ยเมื่อวานผมไปเจอเพื่อนเพื่อนก็บอกอีกแล้วว่า เขาเรียกว่าตาบุญธรรมของเขาเสียนะครับลื่นล้มผมก็เลยรู้สึกว่า เราไม่รู้เนาะว่า เราจะมีชีวิตอยู่แบบ อีกนานแค่ไหนอ่ะมันคือเหมือนวันนี้เรามีชีวิตอยู่ในปัจจุบันอ่ะเราก็ ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขในแบบของเรา อย่างเต็มที่อะครับโดยที่ไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นนะครับ ไม่ต้องไปแข่งขันกับใครเลยแข่งขันกับตัวเองไม่ต้องกดดันตัวเองด้วยนะครับว่าเมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาเพราะว่าในปัจจุบันนี้ถ้าคุณเห็นสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆได้นั่นแสดงว่าคุณก็มีสิ่งดีๆอยู่วันนี้คุณมีชีวิตอยู่คุณก็มีสิ่งดีๆอยู่นะครับถึงแม้ว่าชีวิตของคุณจะ ต้องเจอความทุกข์เจอความยากลำบากแต่ไม่อยากให้คุณใส่ความเชื่อนั้นนะจริงๆแล้วชีวิตคือของขวัญนะครับสิ่งที่คุณเจอ มันคือส่วนหนึ่งในการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณเท่านั้นเป็นครูทางจิตวิญญาณของคุณนั่นเองนะครับ Status quo ครับไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณมันเป็นวัฏจักรอะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นวัฏจักร ชีวิตของคุณสิ่งที่เข้ามาสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่มันหายไปมันคือการเปลี่ยนแปลงดังนั้นคุณอยากจะมีดวงที่ดีขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนว่าในพลังงานของไพ่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันต้องเปลี่ยนที่ตัวคุณก่อนเปลี่ยนที่รูปแบบความเชื่อเปลี่ยนที่รูปแบบความคิดเปลี่ยนที่อารมณ์ของคุณเปลี่ยนที่เนี่ยตัวคุณ Five of Pentacles ลองเช็คดูครับว่าคุณมีความรู้สึกอย่างไรณตอนนี้ทุกข์ในเรื่องราวอะไรทำไมถึงเป็นทุกข์ในเรื่องนั้นเพราะว่าฉันมีอีโก้มีความยึดติดหรือเปล่าบางคนเป็นทุกข์เรื่องความรักเพราะว่าคุณเอาความรักไปให้คนอื่นจนลืมที่จะรักตัวเองหรือเปล่านะครับดังนั้นการรักตัวเองเนี่ยแหละคือสิ่งที่จะทำให้คุณได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับชาวราศีกันย์ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณครับอาจจะเป็น ข้อความคำแนะนำให้คุณมากกว่าเนาะมันไม่ได้เป็นเหมือนการทำนายอะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันอาจจะเป็นสิ่งที่บอกให้คุณได้ตื่นรู้ในพลังงานของตัวคุณก็ได้ครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณครับขอบคุณครับ